สวัสดีครับ พี่น้องปองป่ายสุขุทุกคนวันนี้ โอ้โห วันนี้ตื่นแต่เช้าอีกแล้ว วันนี้ออกมาจากบ้านเที่ยงนะครับ ผมตอนนี้เราอยู่แถวนี้แหละพี่น้องแถวนนทบุรีแถวนี้แหละนะครับ พี่น้องผ้าซีแก่มาเพลงใหม่เพลงหยังอ่ะ
จากใจซีแกรมค่ะ
จากใจซีเกรมว่าสิมาอัดรอยเทียแหละบรมาจะเทียมิแต่ยากอหย่างนะครับ ผมนัดบ้านประกันพรุ่งอยู่นี่แต่ว่ามือนี้หาเวลาแล้วก็มาอัดพี่น้องวันนี้เที่ยวไหน
ใช่
14 มกรานะวันนี้กลับมาอัดเพลงใหม่จากใจซีแกรมรอติดตามพี่น้องผลงานเพลงใหม่หมู่บ้านก่อนกับไปยังก่อนไปอัดรายการทีวีมือนี้ก็มาอัด เพลงใหม่เพลงนี้ก็เป็นจาก FC นะครับผมแฟนคลับแต่งเข้ามาให้นะครับผมตั้งใจแต่งจากใจเลยเป็นเนื้อหาที่แบบว่า เกี่ยวกับน้องโดยตรงเลยพรุ่งนี้ครูชินจังก็ถ่าย MV อีกเมื่อคืนก็รับมาไล่รับหยังเนาะ
เนี่ย
บ่ได้กินฮอตนั่นชาบูน้ำพี่น้องเมื่อคืนฝ่าไปนอนไลน์
เพิ่นก็ไปสวีทเนาะ
สวีวีวี
<laughs> ไปสวีทสวีวีวีเนาะซองฮอดรถไหมเนาะ
สวีวีวี สวีอหยังไม่ใช่ตองนั่งไปน้ำ
เอาติ
ก็ไปน้ำไม่ใช่ตอง
ว่ามันบ่สิไปสวีวีวีติซั่นเนาะ
บ่สวีวีดอกเท่าแล้วบ่มีสวีมีแต่สเวิร์นเวิร์นเวิร์นเหมือนเวิร์นเวิร์นเวิร์น
พากันดีใจนะครับแบบเห็นนั่นนานๆที่สิเห็นโมเมนต์แบบว่าบอดบีกับบอดแพ้วเป็นกันสินะเป็นกันสองคนแบบฟีลพ่อแม่สินะครับ
ก็ไปดูอยู่เดี๋ยวเร็วนี้มันหยุดกับสิพากันไปมันดอกมันดีบอยู่เบิ่งตัวอยู่เอาเขาบอกว่าฮอนพี่มันอัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ พี่น้องอัดเสียงอัดหยังไปไหว้พระไหว้เจ้าลูกผุนให้มันไปไหว้พระเมื่อนั้นนั่นคุณพระพิฆเนศไปขอพร
ไปขอพรเรื่องของอาไปดีกว่า
อัน ไปซื้อสุดหมู่บ้านนี่ก็ถ้อยเสียดาดโอ้ ทางบอกเกมด่าต้องหันเนาะ มันโดดนาไปล้างไหล
เดี๋ยว
โอเค ไปลูก
ขอบอลพ่อ
อ้าว เจ้าของงานเพลงความรักที่แม่กลอง อันนี้อะไรนะ จากใจซีเกม มิกยูนี่เปิดได้หนีเฮ็ดยูนี่เปิดได้ลูกมองห้องเฮ็ดอยู่มองนี่ได้ลูกโอเคนะปังๆดังๆตั้งใจ ร้องไม่ต้องกดดันมากลูกด้วยความเป็นธรรมชาติ ไป
จ้ะ
ให้เต็มที่นะครับบ่ต้องกดดันด้าให้มันเต็มที่ให้มันม่วนๆเสียงเลยดีแล้ว
ต้องกดดันดอกอยู่ข้างนอกถือไม่แสถาซื้อ
เก่งแล้ว ก็จะผมรักให้แม่กองแล้วครับไป
มันบ่ได้นะ เพื่อนให้เวลามาเกิดชั่วโมงนึงเนี่ยไม่ลองอัดตัวกันนั่นเนี่ยอาชีพนะ
เข้าห้องแล้วเด็กน้อย
เหมือนเป็นนอนอยู่ตรงนี้
ยังบอดคือซองยังสั่นครับ
เบิ่งพี่เราเบิ่งทางซอง
ซองลูกบ่
คือยังอยู่นี่ยังเรียนอยู่วะ บ่ได้ซองเบิ่งหมองนอนข่อยได้พี่ข่อยก็นอนฟังกันอยู่นี่นะ พี่เราบอกข่อยจะนอนฟังซีเกม ใจเย็นๆซะละทีรับอ่ะ ยังไง ที่จังเตียงมองนั่นมองนี่ก็เตียงนึง มาให้เอาชินจังให้เอา
เอาพอไปกินน้ำ
หูฟังดังแห้งดังคอยก็บอกเด้อ
มาลูกมา ถ้าไม่ดีเสียงตัวเองบอกอาจารย์นะลูก
ฮัลโหล
ถ้ามันดังแห้งดังคอยก็บอกอ้ายก็ได้เอื้อนอ้ายก็ได้
ฮัลโหล
อายบ่
อ้ายก็ได้
อุ้ยอันนั้นอายอันนี้พ่ออุ้ยพ่อคือเป็นน้องเป็นเด็กหน่อยอยู่อายคือ
อันขี้สูงต่ำยังเพิ่มลดได้ตลอดนะครับ
เจอกันเลย
นะครับ เข้าหอแล้ว